วิดีโอนี้นะครับมาอัปเดตในส่วนของแอปพลิเคชัน gogo cash กันนะครับผมนะก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดแอปพลิเคชันนี้กันเลย วันนี้มาอัปเดตในส่วนของการถอนเงินนะครับ แล้วก็ในส่วนของอื่นๆ เกี่ยวกับการหาคะแนนก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ตามที่ผมเคยแนะนำไว้ที่ผ่านมาก็คือว่า ห้ามดาวน์โหลดแอปนะครับ ก็คือกิจกรรมที่เขาให้เราดาวน์โหลดแอปนั้น ไม่ต้องทำทุกคนนะ ไม่ต้องทำนะครับ ให้เราไปทำในส่วนของการ ดูวิดีโอนะครับ ดูวิดีโอของ ตรงนี้จาก YouTube นะครับ เราก็ ถ้าว่าใครเปิดมาแล้วก็มันไม่ขึ้นนะครับ ให้เราออกแล้วก็กดค้างแล้วก็ข้อมูลแอปนะครับ แล้วก็กดล้างข้อมูล กดล้าง cache ล้างทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปใหม่นะครับผม จากนั้นก็ให้เราไปตั้งค่าในส่วนของภาษานะ แต่ถ้าเราไม่ซีเรียสก็คือว่าจะใช้การตั้งค่าภาษาอังกฤษก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะ อ่าตรงนี้ก็กดที่วิดีโอนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมนะก็อาจะมีวิดีโอนะครับเข้ามานะครับผมตรงนี้นะ ถ้าไม่เข้ามานะครับผมนะก็แสดงว่านะครับในส่วนของแอปตอนนี้ อ่ามีปัญหาอยู่ติดบั๊กอยู่ทุกคนนะ ก็ผมก็ใช้วิธีการนี้ทุกคนนะอ่าเห็นไหมทุกคนวิดีโอมาแล้วนะครับ เราก็สามารถกดดูได้แล้วก็สามารถที่จะรับคะแนนจากการดูวิดีโอได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะกดได้เลยนะเป็นคะแนนเพิ่มเติมนะกดเข้าไปได้เลยทุกคนอ่าก็ยังได้คะแนนเข้ามาอยู่นะครับผม แล้วก็เมนูของการเชิญเพื่อนนะครับ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งในการหาคะแนนจากแอปพลิเคชันนี้นะครับ ยังคงทำได้เหมือนเดิมเนาะเมนูมีก็คือการที่เราจะมาตั้งค่าภาษามาที่ setting นะครับแล้วก็มาที่คำว่า content หรือเนื้อหาเนาะมาที่คำว่า language of gogo cash นะครับก็คือเป็นภาษาของแอปพลิเคชัน gogo cash เลือกภาษาที่คุณต้องการได้เลย ผมจะเลือกภาษาไทยแล้วก็กด restart ได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยเนาะก็ในส่วนของการหาคะแนนก็คือจะมีเพียงแค่การรับเหรียญการดูวิดีโอการเชิญเพื่อนนะครับ ซึ่งการเชิญเพื่อนก็คือจะเป็นในส่วนของการ ทำกิจกรรมของรางวัลใหญ่นะครับภายในตัวเลยนะครับ แต่เราต้องมากดด้วยนะ ต้องมากดปิดด้วยแล้วก็ต้องมากดเปิดด้วยนะครับ ไม่งั้นก็เขาก็จะจำค่ากิจกรรมเก่าอยู่นะครับผมนะ ตรงนี้นะครับผม ต่อไปนะครับก็คือเป็นการถอนเงินนะที่ผมจะมาอัปเดตในคลิปนี้ตรงนี้เลยนะกดถอน ผมจะถอนเงินใครถอนไปนะกดปุ่มแล้วก็ขึ้นแบบนี้หมายความว่าคุณต้องไปทำภารกิจของการเชิญเพื่อนนะครับผม ก็อันนี้ผมก็ทำเสร็จแล้วนะในส่วนหนึ่งร้อย บาทก็จะกดถอนเลยนะครับหนึ่งร้อย บาทนี่ทุกคนนะ กดที่บันทึกนะครับ มุมขวามือนะครับ ก็ขึ้นสถานะว่าอยู่ในคิว ซึ่งเดือนนี้นะผมถอนไปแล้วอยู่ด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็อันนี้เป็นครั้งที่ หก นะ หมายความว่าเดือนนี้ก็ทำได้ไปแล้วอยู่ที่ หกร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ก็ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ เงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งร้อย บาททุกคนนะ ก็ยังสามารถที่จะถอนเงินได้จริงเหมือนเดิม เพียงแค่ว่าคุณต้องทำภารกิจตรงนี้ให้ครบนะ อ่า อันนี้ทุกคนเห็นไหม ก็คือต้องเชิญเพื่อนอีกประมาณ สิบ คนนะครับ หมายความว่าแอปพลิเคชันนี้ต้องเชิญเพื่อนนะครับ ผมถึงจะสามารถถอนได้นะครับ โอเคทุกคนนะ ในวิดีโอนี้ก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์นะ ฝากคอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์ แล้วก็กดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ